สวัสดีค่ะ แล้วก็มี อันนี้คือหมี่ซั่วคืนนี้สำคัญ เทศกาลไหว้เจ้าจะมีหมี่ซั่วราคา
พันสามล้าน
หกสิบมั้ง
กิโลละหกสิบ ดูกันจัดจ้าไปเลยเนี่ยหมี่ซั่ว แล้วก็น้ำมัน
นั่นแล้ว
น้ำมัน น้ำมันขวดละเท่าไหร่คะแม่
สี่แปดบาท
สี่สิบแปดบาท
สามขวดร้อยร้อยสี่สิบ
สามขวดร้อยสี่สิบ จะได้จำราคาได้ไง อ่ะ บอกว่ารวย <laughs> รวยแล้วให้ลูกน้องอ่ะ
และก็เฮ็ดการผ่าตัด
<laughs> นี่เท่าไหร่แม่
ราคาป้ายตรงนั้นไม่มีแล้วไม่รู้จำไม่ได้
โอ้ยแม่จะไม่ได้
โหไม่ใช่กล้องเว้ย
น้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอม
แม่นได้เฮ็ดอยู่ใน
ไม่เก่งไม่ลาว
สักครู่นะคะ
และก็หลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
การผ่าตัดอันหนึ่งได้สอดเข้าไปในฮอยปาก
ไม่มีราคาวะ น้ำจิ้มไก่ราคาเท่าไหร่
ไม่ทราบค่ะ
มือน้อยๆหกมิลลิเมตร ได้หยิบบาดแผล
เขาคิดรวมมา
หรอ
ผ่านหลอดเข้าสู่การสัมผัสโดยตรงกับร่างกายของคนเจ็บ
น้ำจิ้มไก่ แม่ประนอม
ไม่เก่งเว้ย
แตก แล้วก็น้ำจิ้มบ๊วย อันนี้น้ำจิ้มบ๊วยมาบินเป็นแบบนี้
เล็กดูดิ
ไม่มีราคานะจ๊ะ ไม่มีราคาบอกเราแบบเนี้ย
โอ้โหย
ไม่มีราคาบอก
โอ้โหย
แต่แบบผ่านเจียมพุ่งพี่อะไรอย่างเงี้ยนะ จิ้มบ๊วย
การผ่าตัดสำเร็จแล้ว
เนี่ยเยื่อเนี่ยแกรู้ป่ะ
มีดผ่าตัดไฟฟ้า
อันนี้บ๊วยดอง
บาดแผลเพิ่มเติม
บ๊วยดองเป็นแบบนี้บ๊วยดอง เป็นกระปุกเล็กๆน่ารัก
นี่มันเก่งเว้ย
นะ เล็กๆน่ารัก อันนี้เป็น ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ตาเด็กสมบูรณ์
ตัดด้วยเหล็กงัดอันหนึ่ง การสั่นค่อยๆของมือของหมอ
ช้อนขอน้ำดำดี
ไม่เก่งเว้ย
มือแม่นได้ถูก
แล้วก็น้ำมันหอย
โดยคอมพิวเตอร์
ไม่บอกราคานะ น้ำมันหอย ราคาเท่าไหร่รู้ปะ
ดูดิดูดิเฮ้ย
ไม่รู้เลย ถ้าแบบนี้ไม่รู้เลย
ดูดิ นี่เย็บนะ
บริเวณที่มีผลกระทบ
รู้แค่นี้
ขั้นตอนดังกล่าวนี้
จะอาบน้ำกิน
ได้เลี่ยงการติดแน่นกับอวัยวะอื่นๆที่สามารถเกิดขึ้นจากการผ่าตัดธรรมดา
กินผัดเผ็ดหอยลายให้ดู กินผัดเผ็ดหอยลาย ไม่ต้องหรอก
ฮอยบาดน้อยๆเฮ็ดให้มันง่ายกว่าสำหรับคนเจ็บ
เยอะ อืมอ๋อ มีแอปเปิลลูกเล็ก อันนี้ผลไม้วันนี้
หายเร็ว
ผลไม้วันนี้ก็มีมะละกอ
มันหายเร็ว
อย่างนี้หายเร็ว
กับแอปเปิลลูกเล็กลูกเล็กแบบเนี้ย
ถ้าแผลมันเล็กก็หายเร็ว
ขั้นตอนการผ่าตัดใหม่ๆดังกล่าวนี้
เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่กล้องเนี่ยคนโกหก
รสชาติใช่ปะ
กำลังถูกเฮ็ดในมื้อนี้
รสชาติก็
เนี่ย
การเห็นพร้อมของคนเจ็บ
เนี่ยแหละถ้าโรงพยาบาลเนี่ยดีก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่เจ็บน้อยหน่อยอ่ะ
การค้นคว้าได้มีความก้าวหน้า
อืม
แม้แต่ใหม่กว่าหุ่นยนต์สัตว์น้อยๆ
เปรี้ยวมา ก
ภาวะเส้นเลือดใหญ่แดงพอง
เปรี้ยวมากอ่ะ
เนี่ย
ปกติที่กระทบกระเทือนต่อ
เนี่ย
อาบ
เส้นเลือด
มันกดสมองเนี่ยเห็นไหม
น้ำบ๊ายบาย
สถานการณ์